ทีนี้ไปอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องหลอนๆเลยทีเดียว ช่างเททองหล่อเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ปกติเขามาทำงานเนี่ยเขาก็จะกางเต็นท์นอนที่หน้าเมรุเผาศพเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้ว ไปที่ไหนก็นอนแบบนี้ แต่พอมาทำงานที่นี่เขาบอกว่าเขาเจอสัมภเวสีมาเข้าฝันขอส่วนบุญค่ะ เอาดูกันหน่อยนะ อันนี้เขาบอกเป็นเรื่องราวที่ดูเหมือนจะลี้ลับมากเกิดขึ้นที่วัดบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
อืม
พระครูสุจิตรัตนากร เจ้าอาวาสวัดบึงบาประภาสวัสดิ์คลองสิบ ต้องมาทำพิธีจุดธูปขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเพื่อขอให้งานเททองหล่อเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หลังจากที่ช่างเททองหล่อเจ้าแม่กวนอิม เจอกับสัมภเวสีมาเข้าฝันมาขอส่วนบุญ เขาบอกว่าเขาเกือบไหลตายกลางวัดแล้วนะ
โอ้โฮ
ช่างที่ถูกผีหลอกเนี่ยค่ะ ก็คือนายสามารถพิมพ์บุตร เป็นช่างหล่อเจ้าแม่กวนอิม
ครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมา
ที่เป็นช่างเหรอครับครับผมช่างทำอะไรเอ่ย
ตัวเขาเนี่ยกับกับเพื่อนๆเนี่ยมาวางบล็อกเพื่อเตรียมหล่อเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อผมผมเผาแบบใช่ไหมฮะแล้วแล้วยังไง
ค่ะ
ซึ่งจะมีพิธีก็คือในวันอาทิตย์นี้
โดนเจออะไรพี่
อืม
อืม
สิบเก้า มีนาคม พอคนย้ายข้าวของมาเสร็จตอนเย็นก็กางเต็นท์นอนกันที่ลานวัดหน้าเมน ตรงจุดทำพิธีเนี่ยแหละ ปกติก็นอนกันแบบนี้ แต่ปรากฏว่าตอนดึก
อ๋อ
ฝัน
เออ
ฝันเห็นคนใส่ชุดดำและชุดขาวจำนวนเยอะมาก
อืม
อืม
ยืนเรียกตัวเองอยู่ในบริเวณสถานที่ประกอบพิธีเนี่ย
เต็มเลยเหรอเห็นบอก
เฮ้ย
แล้วตัวพี่เขาเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเนี่ยโดนผีอำ
อ๋อเต็มรอบนี้เลย
โอ
เฮ้ย
้
พูดไม่ออกพูดไม่ได้อะ
เออ
ขยับตัวก็ไม่ได้
เฮ้ย
จนเพื่อนอะมาเขย่าเขย่าเขย่าถึงได้รู้สึกตัวแล้วตื่นขึ้นมาเขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นสัมภเวสีเนี่ยมาขอส่วนบุญ
โอ้
โอ
ค่ะ
นั่นไง
้
อะไรมั่งไหม
ผมเห็นนะคนตาย
ฮะเห็นคนตายด้วย
ครับ
ตื่นหรือฝัน
ฝัน
ฝันใช่ป่ะเหมือนกันเลยใช่ไหม
ฝันฝัน
คนคนตายลักษณะไงอ่ะ
คนตายก็เหมือนเดินเรียกเราปักมือเรียกเรา
อ๋อที่อยู่บริเวณนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วเรารู้สึกกลัวไหม
ก็มีนิดหน่อย
ถ้าในฝันนั่นคือคนตายกวักมือเรียกหยอย ๆเลยนะมา
ใช่แต่ตัว
ๆ ๆ ๆ
ตัวเขาขยับไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ๆเฮ้ย
คณะกรรมการวัดเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าสถานที่จัดพิธีเททองหล่อเจ้าแม่กวนอิมนั้น
อืม
เดิมทีเป็นเมนเผาศพ
โอ
อุ๊ยตายแล้ว
้
นี่ไงซึ่งเพิ่งจะทำการย้ายเมนไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี
อ๋อ เห
โอ๊
้
รอ
ย
ยังย้ายไม่แล้วเสร็จเลย
อุ๊ย นี่ไง
ซึ่งสถานที่ตรงนี้มีการเผาศพไปแล้วเป็นจำนวน
จำนวน
จำนวน
ใช้คำว่ามากแล้วกัน
อุ๊ย
เออนับไม่ถ้วน
เป็นจำนวน อ่ะคุณคิดว่าเมนจะเผาสักกี่ศพล่ะวันนึงอ่ะ
โอ้โฮ ใช่ไหม
ก็อื้อฮือ
ใช่ ก็คือ
ผมว่าน่า
ไม่น้อยอะ
ตรงเนี้ย
จะมีเป็นพันเป็นหมื่นได้มั้ง
เป็นที่ที่เขาเนี่ยย้ายจากเมนเก่าเนี่ยย้ายออกไปเพื่อทำพิธีเททองหล่อเจ้าแม่กวนอิมเขาบอกบางครั้งชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาช่วงกลางคืนเนี่ยจะเจอเหตุการณ์แปลกๆเหตุการณ์ประหลาดๆก็มี
ครับ เออ อืม
เขาก็เลยเชื่อว่านี่น่าจะเป็นวิญญาณสัมภเวสีมาเพื่อขอส่วนบุญ
อ๋อ
อ่ะดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เออก็ดี
อืม
ๆ ๆ ทำบุญน่าจะได้สบายใจ
ใช่
เออ ทำบุญเยอะ ๆ หน่อย